เจอกันคลิปสามครับผมเมื่อกี้โทรศัพท์มันตัดไปครับ ต่อกันเลยนะครับต่อจากคลิปที่สองนะครับ เมื่อกี้ก็กำลังพูดถึงเรื่อง อ่าโอ้ กำลังพูดถึงเรื่องอ่ามอเตอร์ไซค์นะครับ อ่าแล้วก็ มา ชายหญิงนะครับคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ถูกน้ำซัดนะครับลงไปที่ในบึง นะครับตรงที่มีแพอยู่ แล้วก็ อ่าได้มีชาวบ้านนะครับช่วยช่วยไว้ทันนะครับผู้หญิงแต่ว่าสำหรับผู้ชายนี่ช่วยไม่ทันนะครับเพราะว่าผู้ชายว่ายน้ำไม่เป็น นะครับแต่ว่ามอเตอร์ไซค์คันใหญ่นะครับมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะพวกรุ่น ซี บี อาร์ นะครับ พวก มอเตอร์ไซค์ของผู้ชายนะครับใหญ่พอสมควร นะครับแล้วก็ ผู้ชายนี่จะห่วงรถนะครับ ก็คือรถไปลงไปในน้ำก็คือจับรถไว้ไม่ยอมปล่อยรถนะครับ รถก็เลยพาลงไปในน้ำนะครับเพราะว่าบึงงิ้วนี่ลึกพอสมควรนะครับ ปกติระดับน้ำจะอยู่ต่ำจากพื้นถนนประมาณสามเมตรนะครับน้ำปกตินะครับเพราะว่าจะมีเกาะกลาง แล้วก็ ตอนนี้น้ำมันได้ล้นเพิ่มขึ้นนะครับล้นเพิ่มขึ้นจากถนนประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนได้ครับ คือตอนนี้ไม่ให้มอเตอร์ไซค์ผ่านเลยเลยนะครับรถเก๋งก็ยังไม่ให้ผ่านนะครับไปได้เฉพาะรถกระบะนะครับรถกระบะที่ ไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรนะครับรถกระบะที่ว่าเป็นเดิมๆนะครับยังพอผ่านได้แต่ถ้ารถกระบะโหลดมานี่ก็จะ อยู่ประมาณเท่ากับรถเก๋งนะครับจะไปไม่ได้แน่นอนเพราะว่าใบพัดตีน้ำแน่นอนครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นรถ อะไรเนี่ยรถบริการเปล่า จะไปใส่ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไว้บริการรถเก๋งหรือเปล่าน่าแต่น่าจะมีนะน่าจะมีรถเก๋ง จะผ่านไปผ่านมาน่าจะมีแบบรถ ไถบริการข้ามนะพาข้าม พาข้ามนะครับ เพราะว่ารถกระบะไปได้แต่รถเก๋งไปไม่ได้นะครับ โอ้คงแช่น้ำนานไม่ได้ครับเดี๋ยวขาจะเปื่อย นะครับผมเพราะว่าน้ำแถวนี้มันมันมี สิ่งเจือปนมาจากในบ้านด้วยนะครับ ตอนนี้กระสอบทรายไปกันตรงไหนเนาะนี่น่าจะในห้องเรียนหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับมาดูเราดูว่าน้ำจะลดไหมนะครับภายในสัปดาห์นี้ของเดือนตุลาคม นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ